วิธีเช็คเครดิตบูโรเราสามารถขอผ่านแอปธนาคารในมือถือได้นะครับ ก็แอปสำหรับที่จะขอได้นะครับ ก็จะมีตามหน้าจอแบบนี้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้แอปไหนอยู่ให้เรากดเข้าแอปนั้นได้เลยครับ ในส่วนการขอนะครับจะกดคล้ายๆกันนะครับ ให้เรากดบริการอื่นๆ จากนั้นนะครับก็มาหาขอตรวจเครดิตบูโร ถ้าเจอแล้วนะครับให้กดเข้าไป จากนั้นก็ป้อนรหัสในการเข้าแอปได้เลย ป้อนเสร็จแล้วนะครับในการขอเครดิตบูโรผ่านแอปธนาคารนะครับ ส่วนมากนะครับจะมีอยู่ สอง แบบ คือแบบราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบที่ หนึ่ง จะเป็นรายงานเครดิตบูโรอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เราจะได้เห็นข้อมูลหนี้สินวงเงินของเราที่มี รวมไปถึงนะครับประวัติการชำระย้อนหลัง สถานะบัญชีต่างๆอ่ะตรงนี้นะครับถ้าอยากจะเช็คว่าเรามีค้างชำระหนี้หรือไม่นะครับก็เลือก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็พอนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเช็คคะแนนเครดิตด้วยนะครับก็เลือก สองร้อย บาทได้นะครับตรงนี้นะครับเราจะได้ทุกอย่างเหมือนกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่จะได้เพิ่มเข้ามานะครับก็คือคะแนนหรือว่าสกอร์เครดิตบูโรของเรานะครับคะแนนเครดิตนี้นะครับเราเอาไว้เช็คความน่าเชื่อถือทางการเงินของเรานะครับถ้าใครนะครับอยากจะเช็คว่าเรามีโอกาสกู้สินเชื่อผ่านหรือไม่นะครับก็สามารถเช็คแบบ สองร้อย ได้นะครับเราจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นถ้าเพื่อนๆนะครับอยากขอแบบไหนก็กดเลือกราคานั้นได้เลยครับ เมื่อเลือกราคาเสร็จแล้วนะครับให้เรามากดต่อไป ต่อมานะครับเราก็อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขในหน้านี้ให้เรียบร้อย กรณีที่เรานะครับยอมรับได้นะครับก็สามารถกดยอมรับได้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับเราจะรับเครดิตบูโรช่องทางไหน ก็แอปส่วนมากนะครับจะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง คือผ่านอีเมล ที่ผูกกับแอปธนาคาร และแบบที่ สอง ส่งมาหาเราทางไปรษณีย์ทางไปรษณีย์นะครับก็จะช้ากว่าทางอีเมลนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับใช้เป็นแอปธนาคารอื่น ก็สามารถเลือกช่องทางในการขอรับรายงานเครดิตได้นะครับแต่ถ้าเป็นของกรุงเทพนะครับมันจะตั้งต้นให้เราเลือกอีเมลก่อน ตรงนี้นะครับเราจะได้รับรายงานผ่านอีเมล แต่ทั้งนี้นะครับแนะนำให้เรามาเช็คที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารนะครับ ถ้าที่อยู่ตรงนี้ผิดแนะนำให้เราแก้ไขให้เป็นที่อยู่ปัจจุบันที่เราอยู่ให้เรียบร้อยนะครับเผื่อกรณีที่ทางแอปส่งข้อมูลมาให้เราทางอีเมลไม่ได้นะครับเขาก็จะส่งมาให้เราทางที่อยู่ที่เราได้ให้ไว้กับธนาคารตรงนี้นะครับโอเคครับถ้าในหน้านี้นะครับเสร็จแล้วก็สามารถกดต่อไปได้เลยครับ หน้าต่อไปก็เช็คข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับว่าข้อมูลถูกต้องไหมอีเมลถูกไหมนะครับประเภทรายงานถูกต้องไหมและค่าธรรมเนียมนะครับถูกต้องหรือไม่ถ้าถูกต้องแล้วนะครับก็ให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่างนะครับจากนั้นก็กดต่อไป หน้าต่อไปนะครับจะมีให้เรายืนยันตัวตนผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี ตรงนี้ให้เรากดต่อไป อ่าเสร็จแล้วนะครับก็จะบอกให้เราไปยืนยันตัวตนแบบนี้นะครับก็กดต่อไป หน้าต่อไปนะครับเราจะได้รหัส โอ ที พี นะครับส่งมาหาเราที่เบอร์โทรที่ผูกกับแอปธนาคารนะครับเราก็นำรหัส โอ ที พี ที่ได้นะครับมากรอกในช่องนี้ได้เลยครับ เมื่อกรอกผ่านแล้วนะครับบางคนจะมีให้เราสแกนใบหน้าก็สแกนใบหน้าให้ผ่านได้เลยครับหรือว่าบางคนนะครับก็จะมาอยู่ในหน้าของการจ่ายเงินหน้านี้เลยครับเมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับก็ลองเช็คตรงนี้นะครับว่าเป็น เอ็น ซี บี ถูกต้องไหมถ้าถูกต้องแล้วก็มาเช็คยอดเงินถ้าถูกแล้วนะครับก็กดต่อไป หน้าต่อไปนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องแล้วนะครับ ก็สามารถกดยืนยันได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าเราจ่ายเงินไปแล้วนะครับ เราก็รอเอกสารส่งมาหาเราได้เลยครับ จากตัวอย่างนะครับเบนขอผ่านอีเมล ใช้เวลาไม่ถึงนาทีนะครับ ทาง เอ็น ซี บี นะครับก็ส่งรหัสผ่านในการเปิดข้อมูลเครดิตบูโรส่งมาให้เบนทางข้อความ เอส เอ็ม เอส แบบนี้เลยครับ เมื่อเราได้รับข้อความเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาที่อีเมล ที่เราขอเครดิตบูโรได้เลยครับนี่นะครับได้รับเอกสารแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับหาไม่เจอนะครับ ให้เรามากดขีดสามขีด และกดเข้ากล่องจดหมายทั้งหมดจากนั้นนะครับเราก็จะเจออีเมล เอกสารส่งมาให้เราแบบนี้ นี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับ และเลื่อนนะครับหน้าจอลงมาข้างล่าง และมากดเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เลย จากนั้นนะครับก็ป้อนรหัสผ่านที่เราได้รับในกล่องข้อความ เอส เอ็ม เอส ป้อนให้ตรงเข้าไปได้เลยครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดหรือว่ากดทำได้เลยครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นข้อมูลเครดิตบูโรของเราแบบนี้เลยครับ ก็จะมีในส่วนของข้อมูลส่วนตัว สรุปข้อมูลบัญชี สินเชื่อ รวมไปถึงนะครับรายละเอียดบัญชีที่เปิดอยู่ ยอดของเรามีค้างชำระไหม และคะแนนเครดิตใครที่จ่าย สองร้อย นะครับ เราก็จะได้เห็นคะแนน ได้เห็นสกอร์ของเรานะครับ และหน้าสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของประวัติการสืบค้นมีธนาคาร มีบริษัทไหนเข้ามาเช็คข้อมูลของเราบ้าง ก็สามารถไปดูในเอกสารของเพื่อนๆได้เลยครับก็ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับสะดวกใช้แอปธนาคารขอเอกสารเครดิตบูโรนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้แบบง่ายๆได้เลยครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ